อ่าครับ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะครับ เอาละครับก่อนอื่นผมก็ต้องก็ทำความเคารพคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดจนถึงคุณครูบาอาจารย์คุณ พ่อแม่ ตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ขอทำความเคารพนะครับไปยังดวงวิญญาณของนาลอม หรือว่านั่งลอม โปซินนะครับนั่งซินนั่งเมง แล้วก็ลอดจนถึงบรรพบุรุษ ของคณะเจ้าภาพ ทำความเคารพไปยัง ท่าน อาจารย์หลบอดีตเจ้าวาดวัดรังภูมิและอาจารย์รุงนะครับ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย กับคืนนี้ ผมเองก็ขอบคุณ คณะเจ้าภาพนะครับ โดยเฉพาะ ลั่นกลวย ได้ที่ติดต่อนายผมเข้ามาทำการแสดงเป็นรอบที่สอง ขอบคุณล้านบ่าวล้านเจ้านะครับธรรมธนาครและกพรพันธ์นะครับถึง ไอเกียรติเป็นเจ้าภาพรับนั่งในคืนนี้ นะครับ ทริปหนึ่งจากปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วพี่ดองก็ ญาติสนิทมิตรเสียง่ายก็ได้ชมกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ปีปีที่แล้วนี่มารอบดึกครับ เล่นตีที่เวทกลางคืนเลยก็แค่ว่ารุง ผิดพลาดต่างเทคนิคเล็กน้อย ผิดพลาดบทสมควรแล้วไม่ใช่เล็กน้อยครับนี่ปีนี้มาตรงตามวันและเวลาครับย้ำกันร่องร่ำกลางว่าตัวเดียวกล้วยพลาดแล้ว นะครับ อ่าก็ขอบคุณนะครับ ทีมน้องๆลูกๆล้านๆขอบคุณล้านกล้วย ทุกคน นะครับ เล่นนั่งไปรักปักนะครับเล่นนั่งรักปักตอนตายตอนเหลือก็จะร้องเพลงให้กว้างออกจัดเพลงนะครับจัดจัดจ้าต้องออกเที่ยวออกเพลง นะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องเล่นนั่งไปเผื่อตาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่ใจเป็นการเล่นแก้บุญแต่เล่นเผื่อตาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตรงนี้ก็ทำความเข้าใจนะครับเอาละครับเผื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่น้องติดตามชมนิยายหนังตะลุงนะครับ คืนนี้จะนำเสนอเรื่อง สายโลหิตครับ นิยายสายโลหิตนะครับจะเป็นไปรูปหนึ่งแบบใดก็ขอเชิญท่านผู้ชมที่เคารพติดตามนิยาย ของกระผมได้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับสวัสดีครับ ว่าโอ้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  ฟังทำนองนะร้องเพลอว่าสนดสด ฟังทำนองร้องเพลอแล้วสนดสดเป็นประโยชน์ศิลปิน เอ่ยตินดามควาน ง่ายเยาวชนได้รู้จักแล้วถึงหลักการเป็นตำนานแล้วสืบทอด ตลอดมา การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วเรื่องแสงสีเป็นผลดีแล้วบางส่วน ที่เราควรจะศึกษา ดูสวยงามยามคนมองแล้วต้องติดตาข้อแต่ว่าอย่าโชว์ ทิ้งโบราณ นั่งคือนั่งถ้าจะดังแล้วให้ดังเถิดพ้นจะเกิดแล้วคุ้มค่า เอ่ยมาทาน แต่อย่าทิ้งแล้วของเก่าเน่านมนานนั่งโบราณเป็นแบบอย่าง ในทางดี ทั้งรักโศกแล้วโบกงานสารพัดเกียรติประวัติยังโดดเด่น เอ่ยเป็นสักขี ปัตตลุงตรังแล้วนั่งสงขลาแล้วก็ยังมีนครศรีลายนั่ง โด่งดังไกล ถ้าเล่านี้แล้วมีลายไม่สิ้นชื่อโลกยังลือไม่เหลือนาย เอ้ยแม่เอ้ยไปควายนะ เรื่องปรับปรุงแล้วลุงไม่ว่าแล้วขนาดใด เรื่องปรับปรุงแล้วลุงไม่ว่านะขนาดใดแล้วถึงอย่างไรอย่าลืมล้าง ว่าอย่าลืมนั่งตะลุง ถึงอย่างไรนะอย่าลืมตั้ง อย่าลืมนั่งตะลุง ศิลปะการแสดงหนังตะลุง เป็นศิลปะประจำถิ่นเป็นศิลปินประจำภาคของพี่น้องเราชาวภาคใต้ ซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษจนมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานในปัจจุบันนี้ นับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีค่ายิ่ง ซึ่งสมควรแล้วครับที่เราลูกหลานชาวใต้ จะต้องช่วยกันอนุรักษ์ ให้คงอยู่คู่กับภาคใต้ตลอดไป ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับณบัดนี้และก็เวลานี้กับผมและคณะก็พร้อมแล้วที่จะน้อมนำนิยายหนังตะลุงขึ้นมาเสนอสนองต่อสายตาท่านผู้ชมที่เคารพ นิยายหนังตะลุงที่จะนำมาเสนอสนองต่อสายตาท่านผู้ชมในคืนนี้ ให้ชื่อเรื่องว่าสายโลหิตครับ นิยายสายโลหิต กระผมขอกำหนดเป็นจุดเริ่มต้นของนิยายขึ้นอย่างพระนครศรีวิชัย องค์สมเด็จพระมหากษัตริย์ผู้ทรงทะเลิงราชสมบัติทรงพระนามว่า พระเจ้าแสงอาทิตย์ พร้อมด้วยองค์สมเด็จพระนางเจ้าผู้ทรงเป็นองค์อัครมเหสีทรงพระนามว่าพระนางเจ้าปริศนา ทั้งสองพระองค์ได้อภิเษกร่วมครองราชบัลลังก์กันมาก็เป็นเวลาประมาณยี่สิบกว่าปีผ่านมาแล้ว หลังจากที่ทั้งสองพระองค์ได้เข้าสู่พิธีอภิเษกสมรสกันนั้น อยู่มาไม่นานครับพระนางเจ้าปริศนาก็ได้ทรงพระครรภ์และก็ได้ประสูติราชโอรสหนึ่งพระองค์ วันนี้ทั้งสองพระองค์ขึ้นประทับบนพระราชบัลลังก์ มีเหล่าเสนามหามาตย์หมอบรับใช้อยู่ใกล้ชิด ราชโอรสของพระองค์หายไปไหน แล้วก็ทั้งสองก็จะนำเรื่องอะไรขึ้นมาปรึกษาหารือกันนั้น ก็ขอเชิญท่านผู้ชมที่เคารพ ติดตามนิยายของกระผมได้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับสวัสดีครับ ว่าถึงเวลายกธานี แล้วหรือนาบุรีรัตน์ เมื่อถึงเวลายกธานีและรื่นนบุรีรัตน์ จอมกษัตริย์เตอทรงสร้าง เอ่ยในปางหลัง ราชาไทยและยายยิงมิงบัลลังก์ครองเวียงวังตราบที่ มีพระองค์ เหมือนเทพไทยในชั้นฟ้าออกมาบ่ผิดปราบอามิตรแล้วแลกลุย เงยเป็นผู้ยพง ทรงปราศดาแล้ววิเศษเป็นเอกงปฐมวงจักรี นั่นแหละเป็นสีเวียง โปรดกล่าวสั่งแล้วตั้งพลานาครหลวงชนตั้งปวงสาธุการ เงยประสานเสียง ยกเสาเอกแล้วเอิกเริกนักเลิกสำเนียงเวลาเพียงยำรุง ขึ้นปุ่งดวง กับสิบห้านาทีเลิกดีลำขึ้นสิบคำแล้วเดือนหก บอกว่ายกเมืองหลวง วันอาทิตย์นี้มิตรดีแล้วไม่มีลวงคลองเมืองหลวงนานมา หรือจัวควาดิน ควายพระองค์เธอทรงโศกนะพระไทยหนักที่โอรสรักมาพราก พระนางเออบอกว่าไปจากทิน ไปอยู่ด้วยแล้วพระเจ้าตาแสนาจินทรงได้ยินแต่ข่าว ที่เขาเล่ากันมา จะยกขบวนนะไปรับว่ากลับประเทศยังไม่สมเจตนารมณ์ เพราะยังไม่สมปรารถนา เมื่อยอดคุณพลแล้วขึ้นคว้าวแล้วหรือพระเจ้าฟ้าเธอทรงสนทนา ว่าโอแม่กับพระราชินี ว่าแม่กุหลาบหลวงนะดอกเลือง เอ้ยและรื่นนะของเมืองหลวง เออเออนี่ปริศนาสุดที่รักแห่งเรา กราบถวายบังคมเพคะล้นเกล้าล้นกระหม่อม เออนับตั้งแต่ที่เราทั้งสองได้ทรงอภิเษกร่วมครองราชบัลลังก์กันมาก็เป็นเวลาประมาณยี่สิบกว่าปีผ่านมาแล้ว หลังจากที่เราทั้งสองได้เข้าสู่พิธีอภิเษกสมรสกันนั้นอยู่มาไม่นานเธอก็ได้ทรงพระครรภ์และก็ได้ประสูติราชโอรสหนึ่งพระองค์ ทีนี้ในครั้งที่เธอประสูติราชโอรสในครั้งนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมาก เมื่อเธอประสูติราชโอรสออกมาในครั้งนั้นราชโอรสของเราเธอทรงร้องออกมาเป็นภาษาพูด เธอร้องว่าปราบมาร ปราบมาร และก็ปราบมารและก็เงียบหายไปที่สุด เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากเพคะทูลกระหม่อมใช่